สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า JCB 455ZX เช่นเคยฮะ โบ SR ศักดิ์รุ่งเรือง กิจก่อสร้างอำเภอสตึกครับ วันนี้ก็มาสองคันเช่นเคยครับ กับเซมมองฮะ เดก้าเจ้าพายุ มัวยาเตี้ยบันเนี่ยบัด พร้อมกับลาขาวเจ้าเสน่ห์ต่อต้อยฮะ เข้าฤดูฝนนะครับ เริ่มเป็นสายล่องแล้วครับ สายล่องสิงห์บุรีครับ <laughs> โอ้ ลืมเอาบิลให้เขา เดี๋ยวเอาบิลให้ก่อน แรงแรงอะ ฮะ เดก้าสุดหล่อป้อมองฮะ โอ้ เดี๋ยวหามุมก่อนครับ ผมมองบอกว่ายังไม่พอครับ ใส่อีก ใส่อีก โอ้ เดี๋ยว กินไหน เออ ชื่อไว้ อันนั้นก็เป็นทีมงานสูบครับ ทีมงานดูดทรายขึ้นครับ อู้ ครับ ดูดทรายขึ้นจากแม่น้ำมูลครับ ในช่วงนี้อยู่ประมาณบ้านสำโรงพิมานครับ สถานี อิสถานี โอ้ เนื้อครับ เนื้อ เปาะมองนี่ใส่เยอะครับวันนี้นี่ โอ้ แรงตีไหน โอ้ ร้องแล้วเจ้านาย อัดจารบีวางเลย อู้ เวรกรรม แน่นอนวะ อีกนิดนึง นิดนึง ลากขาใส่เยอะ เสียวครับ ยางเริ่มโล้นแล้วครับ ยางไม่ค่อยดีครับ โอ้ พอ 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 ขอบคุณครับ นี่ มาดูลีลาการอบทรายของป้อมองครับ อ๋อ มันก็ดะลังฮีรหมดลง นี่ครับ เราต้องทำแบบเนียบๆ ไปเลยครับ มองไปสวยงาม กระดามตู้ นี่ทีมงานสายแบกครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม